ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ทำได้อีกคนหมูปากน้ำแรงปลายตาม เอฟวัน เข้าครูซิเบิล หมูปากน้ำนพพลแสงคำเร่งสอยชัย3เฟรมรวดสุดท้ายฮึดเอาชนะโรเบิร์ตมิลกินสนุกสูสีแบบระทึก 10-8 เฟรม ผ่านเข้ารอบ 32 คนสุดท้าย สู่สังเวียนครูซิเบิลเธียเตอร์ในศึกสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก 2022 ได้สำเร็จ ศึกสอยคิวชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือก World Championship Qualify ที่สถาบันกีฬาแห่งประเทศอังกฤษ เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ เส้นทางสู่ครูซิเบิลเธียเตอร์เพื่อหาอีก 16 นักแม่นรูเข้าสู่รอบ main draw พบกับมือ 16 อันดับแรกของโลก โดยรอบคัดเลือกศึกชิงแชมป์โลกในวันสุดท้าย 13 ต่อเนื่องถึง 14 เมษายนตามเวลาประเทศไทย โดยความหวังไทยเหลือด่านสุดท้ายรอบที่ 4 คือหมูปากน้ำนพพลแสงคำ ปัจจุบันเป็นมือ 38 ของโลก พบกับโรเบิร์ตมิลกินส์มือ 46 โลก หากเอาชนะได้ก็จะตาม เอฟวัน เทพไชยาอุ่นหนู ปัจจุบันเป็นมือ 53 ของโลกที่เอาชนะแมทธิวเชลส์ 10-7 ก่อนหน้านี้แล้ว ในรอบคัดเลือกรอบที่ 4 แข่งขันระบบ 10 ใน 19 เฟรม สถิติการพบกันระหว่างหมูปากน้ำกับโรเบิร์ตมิลกินส์ก่อนหน้านี้ 4 ครั้งล่าสุดผลัดกันแพ้ชนะ 2 ครั้งเท่ากัน โดยล่าสุดหมูพ่าย 2-6 เฟรมในรายการ International Championship เมื่อปี 2018 เริ่มเกมการแข่งขันหมูปากน้ำออกตัวดีหนีก่อน 2-0 ก่อนถูกไล่ทันมาเป็น 2-2 จากนั้นก็ตีคู่กันมาตลอดชนิดเฟรมต่อเฟรม จนหมดเซสชั่นแรกหมูตามอยู่ 4-5 จากนั้นก็ผลัดกันนำและตามจนกระทั่งหมูตามอยู่ที่ 7-8 ก่อนไล่ตีเสมอ 8-8 และในเฟรมที่ 17 มิลกินส์มาพลาดจ่อให้หมูหลุมกลาง นักสอยคิวปากน้ำกดไม้เดียว 75 แต้มขึ้นแท่น 9-8 และในเฟรมต่อมามิลกินเล่นเสี่ยงเช็ดดำที่อยู่ใกล้แดงพลาด ขาวไปเฉียวแดงเปิดโอกาสให้หมูเข้าเบรกยาวอีกครั้ง 85 แต้ม จนขาดเอาชนะไป 10-8 เฟรม เข้าสู่รอบ 32 คนสุดท้ายแข่งขันครูซิเบิลเธียเตอร์ตาม เอฟวัน เทพไชยาอุ่นหนูไปอีกคน พร้อมการันตีเงินรางวัล 20,000 ปอนด์หรือกว่า 800,000 บาท